สวัสดีค่ะมื้อนี้พ่ออุทิศ สิลงเลขหลานสาวโทรมาบอกเลขเด้อจ้ะอยู่เมืองนอกอยู่ประเทศเกาหลีพุ่นละจ้ะ หลานสาวไปทำงานอยู่พุ่นไปแต่งงานกับอันคนประเทศเพิ่น งวดที่แล้วนี่ถูกหลายเพิ่นว่าจ้ะถูกศูนย์เก้า พ่อมาบอก งวดนี้เพิ่นก็เลยว่าพ่อเพิ่นมาหาเพิ่นอีกแล้วมาบอกอีกแล้วจ้ะ พ่อไปเที่ยวเมืองนอกเมืองนาพุ่นตัวนี่
ภาษาอังกฤษพร้อมโอ้ย ก็เลย อันถามอีหวนอีหวนก็บ่รู้แล้วเนาะก็เลยโอ้ยลองโทรไปถามอ้าวกันนะคะเรารู้จังก็โทร
ถามมาบ่แม่นมันสิออกอันตัวงามๆคือจังเฮาเว้ากันนี่บ่
เออแม่นออกแปดแปดอะวันนี้วันที่เกิดแล้วสิเอามื้อเกิดดีใจนะ
ก็เนาะ
อืม
เกิดวันที่
แปดแปดไปเลยสองสี่แปดเก้าไปเลยเนาะเออแปดเก้าไปเลย
เออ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 นั่นล่ะเออนั่นล่ะถูกต้องแล้วนั่นล่ะมันงามเลยนั่น
สองสี่แปดเก้าไปเลยอืม
แม่น วันที่เท่าไหร่
สองโอ้ดีสองเก้าแปดเก้านี่
เออสองเก้าคือแล้วคือแล้ว
อืม เอาจังสันละเอา
จ้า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 
โอ้โห
อันว่าอีพ่อมาบอกเลขว่าซั่น
ใด เอาคือสิดีแท้ คือดีแท้
เพราะว่างวดมื้อนึงหั่นเพิ่นก็มาบอก มาบอกศูนย์เก้า
วันนี้มาหาอีกแล้ว
งวดนี้มาหาอีกมาบอกเลขอีก มาบอกว่า ซื้อโรเดอร์ สองสี่แปดเก้า
เอา สี่โตปานนั้นเลยบอกอีพ่อให้บอกเลขก็ได้
เอา สี่ตัวก็คือจับคู่กับสองสี่กับแปดเก้า คือเพิ่น คนตายเพิ่นก็ว่ามาจังซั่นล่ะเนาะในฝันเนาะสองสี่แปดเก้าเพิ่นว่าจังซี่เนาะ
งวดที่แล้วคือว่าเพิ่นได้แสนกว่าพุ่นน่ะจ้ะ
งวดที่แล้วเพิ่นถือศูนย์เก้าป่านนี้เพิ่นก็เลยโทรมาบอกฝันเกี่ยวเห็นอีพอมาบอกเลข บางหนึ่งเพิ่นเสี่ยวแต่เพิ่นผู้เดียว
งวดที่แล้วก็ฝันเกี่ยวคือกันแม่นบ่ฝันเกี่ยวพ่อเพิ่น
อืมงวดก่อนนี่เพิ่นงวดบางหันฝันว่าบอกมาบอกเลยศูนย์เก้า เพิ่นได้เป็นแสน มานี่เพิ่นเลยฝันอีก ฝันเมื่อคืนนี่ แล้วก็เลยโทรมาถามมาถามแล้วก็ไว้เว้าคุยกันไปกันมาที่พ่อมาบอกเลขข่อยว่าสั่นสองสี่แปดเก้าเท่านี้ล่ะ บ่หลาย ก็เลยเว้าสู่อ่าวฟังฮอดวันเกิดเพิ่นแล้ววันเกิดเพิ่นกับวันที่ยี่สิบเก้าของทุกปี เดือนเดือนมิถุนายนนี่
ป้าคือสิโชคดีแท้บานนี้ ว่ามื้อนึงก็ให้โชคลูกสาวศูนย์เก้าเนาะ
ศูนย์เก้าลูกสาวหลาเพิ่นเด้
แต่ว่านางนี่หาเงินมานหมานเนาะไปหาเงิน
ศูนย์เก้าหนึ่งหัน ศูนย์เก้า เพิ่นมาบอกศูนย์เก้างวดนี้เพิ่นมาบอกสอง สี่ แปด เก้า บ้านเขาก็จะมาจับคู่เป็น สอง สี่ กับแปดเก้า
วันเกิดเพิ่น
วันเกิดเพิ่นวันที่ยี่สิบเก้า
ซ้ำว่าเพิ่นมาบอกเลขลูกเพิ่นอีกตัวนี่เนาะพ่อที่เนาะ
นี่ล่ะพ่อสอนี่พ่อสอ อันนี้เอามาจับคู่ อันนี้ วันวันเกิด
ผู้เขามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจกันไปเด้อจ้าเด้อมื้อนี้พ่ออุทิศก็ลงเลข อ้ายเพิ่นนี่ล่ะจ้า หลานสาวอยู่อันเมืองนอกพุ่นละโทรมาว่าฝันเห็นอีพ่ออีกแล้วเพิ่นว่า
เขามาบอก
งวดที่แล้วหนูบ่ได้บอกผู้ใดเพิ่นว่าซื้อเอาผู้เดียวถูกแสนกว่าเพิ่นว่าจ้ะ งวดนี้ก็เลยโทรมาหาอาวอยากให้อาวได้เงินนำ
เพราะว่าเอามักซื้อเลขก็เลยโทรมาบอกว่าซั่น เอามักโอ้ยเอามักเพิ่นหยังนี่เด้อเลข
งวดนี้ก็ขอให้แม่นๆคือเก่าเด้ออย่าลักเอาผู้เดียวหลายอีหล่ะแต่ไปหาเงินก็ซื้อหน้าหลายธงละสามธงแล้วสี่ธงแล้วมันบ่พออุทิศ
ห่วยมองละสิบก็ไรเนาะ
ไปแต่งงานนั่นกับคนอยู่พุ่นละจ้ะ ก็เลยเป็นคนของเพิ่นแล้วก็เลยทำงานสบายๆเนาะได้เงินหลาย ร่ำรวยหกมิถุนายนสองห้าหกเด้อจ้ะพศฝรั่งเพิ่นบอกพออุทิศสองสี่แปดเก้า
พศอย่างละเพิ่นบอกเลขเนาะ
ทราบว่าเพิ่นบอกเลข
เพิ่นบอกว่าสองสี่แปดเก้าเขาเว้าไปน้ำเพิ่นไปสั่นละไม่พิมพ์
แต่ว่าวันเกิดเพิ่นในวันที่ยี่สิบเก้าอันบ่จ้ะ
จากตะวันเกิดแหละแต่ว่าคือสองสี่แปดเก้านั่นเพิ่นบอกเนาะ
เพิ่นบอกก็เลยว่าเป็นพศฝรั่งเพิ่นติ
อืม จากพศบ่พศแล้วเพิ่นบอกกับว่าไม่สั่นเนาะ
ว่าเป็นน้ำเพิ่นโหลดแม่นบ่จ้ะ
เพิ่นมามาสี่ตัวเนาะ มันก็เข้ากันเบิดได้ล่ะหั่นน่ะ
แคปไว้เด้อจ้ะพี่น้องเฮาหามักหาสอบหาโดนงวดที่แล้วนี่ก็ถือพอบอกศูนย์เก้าตัวเดียวเธอเลยเพิ่นว่า งวดนี้ก็มาหาอีกแล้วเพิ่นว่า
โชค โชคหมานก็เลยโทรมาบอกอาวนั่นล่ะค่ามันถืออีก ค่าได้เงินใส่น้ำกันเพิ่นว่านั่นน่ะ
นี่ล่ะจ้ะ งวดที่แล้วนี่ศูนย์เก่าเพิ่นก็บอกลูกสาวเพิ่นเนาะเพิ่นฮักแฮงเนาะ
ว่าลูกสาวหลาเนาะ
สาวหลาเพิ่นจ้ะ ให้โชคให้มาน้ำกันเนาะพ่ออุทิศเนาะงวดนี้ก็ได้ให้ได้น้ำเพิ่นแน่ผู้อยู่เมืองนอกเมืองนาอุตส่าห์โทรมาบอกอาวเพิ่น
เอา คันมีดีๆเขาก็โทรมาบอกลูกหลาน
อยากให้ได้น้ำกันอาวเอ้ยเพิ่นว่า
ไปบอกพี่น้องเฮาแน่
จ้ะ สำหรับมื้อนี้ก็เอาจังซี่ล่ะจ้ะสวัสดีค่ะโชคมาลำรวยน้ำผู้อยู่เมืองนอกเมืองนาเด้อจ้ะเด้อ